ฮือฮือพ่อกับแม่ช่วยผมด้วยผมโดนรังแก
ลูแม่บมาไคมาลังแกลู
ก็นางแจ๋วลูกตาชัยยายเพนมันรังแกผมมันตบหน้าผม
ไม่ต้องห่วงนะลูกเดียวพอจัดการเองปรำไพพาลูกไปทุ่มเล่นกับน้องแจ๋วที่บ้านในชายอีเพน
The P.
ณบ้านของแจ๋ว
พ่อคะแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วรอลูกพอดีเลยพ่อกับแม่จะได้พาไปโคก
ดาวลูกไปโดนอะไรมาทำไมหน้ามีแผลถลอก
P.
เดี๋ยวหนูตอบแทนน้องก็ได้ค่ะไอ้ตีลูกเศรษฐีโชคมารังแกน้องค่ะ มันไปแย่งของเล่นจากมือน้องแล้วสั่งไอ้บุญหลายลูกน้องของมันผลักน้องล้มจนหัวฟาดพื้นค่ะ เลยมีแผลถลอก พอหนูเห็นแบบนั้นหนูก็ทนไม่ได้พอหนูไม่อยากให้น้องเป็นฝ่ายโดนรังแกอย่างเดียวหนูก็เลยตบหน้าไอ้ตีไปเต็มเต็ม
แจ๋วไปตบหน้าคุณหนูตีทำไมล่ะลูก
ไม่กลัวพ่อกับแม่จะเสียเงิน10,000ให้กับเศรษฐีโชคหรอลูก
ก็หนูทนไม่ได้นี่
อุ๊ยพูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลย
ไม่ทราบว่ามีอะไรหรอครับคุณเศรษฐี
ยังจะมีหน้ามาทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกก็นันจากลูกของพวกแกสองตัวมันมาตบหน้าลูกของฉันจนหน้าเขียวหมดเลย
ผมขอโทษแทนลูกผมด้วยนะครับ พอดีผมไม่รู้เรื่องจริง
Lazaropatopina la maning na amalana teata brunina y.
ไม่ หนูจะไม่มีวันให้พ่อกับแม่ของหนูจ่ายเงิน10,000ให้คุณแน่
Ninang zakeke top ta katamishan royal samishan pinting set tainti kabu berniuna.
ปากดีแบบนี้ฉันบอกลูกน้องมาเผาบ้านแกแน่
ได้โปรดเถอะค่ะคุณเศรษฐีอย่าเผาบ้านหนูเลยนะคะพ่อกับแม่หนูก็มีฐานะยากจนไม่ค่อยมีเงิน พอจะมีเงื่อนไขอย่างอื่นอีกไหมคะนอกจากไขเงิน10,000กับพ่อบ้าน
นี่สิพรุ่งนี้ตอนเย็นฉันจะนัดให้แกมาบ้านของฉันพอมาถึงแกต้องนอนเมตเป็นมานั่งแล้ว ให้ลูกฉันนั้น10 นาทีเพื่อเป็นการขอโทษจะรับข้อเสนอไหมและพ่อกับแม่แกจะได้ไม่เสียเงินในบ้านของแกก็จะไม่ถูกเผาด้วย
ได้ค่ะ หนูรับข้อเสนอ
โปรดติดตามตอนต่อไป